สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับวันนี้เป็นวันที่สามของจานออสละ โอ้มาได้ไกลมากครับ วันนี้เฉอะแฉะฝนตกครับ เราก็ได้มาเยี่ยมจานออสเป็นวันที่สามครับเพราะ หกล้อดั้ม Green ไม่ได้ทำงาน วันนี้จะมาขอเขาวิ่งด้วยหนึ่งคันได้ไหม เขาจะว่ายังไง โอ้ เอาของมาฝากครับ
ครับ
สวัสดีครับ วิ่งกี่คันครับผมขอวิ่งด้วยสักคันหนึ่ง
เอามาไปผมรอรถน้ำแล้วเนี่ย
รอรถดำเลยใช่ไหมเอาไปเทไหน
ใช่ ฮะ
ไปเทไหน
ไปเท ในบ้านเลย
ฮะ
เทในบ้านเลย
เทในบ้านใช่ไหม
แล้วตะตุงไหนว่าจะเอาจะเอาดิน
ไม่มีแล้วเขาไม่เอาแล้ว
เอาตะตุงจะเอาเองไม่ใช่นี้
ไม่มีที่เทมีที่เทไหมจะช่วยวิ่ง ผมไม่มีที่เทแล้ว นี่ครับจานอต
ลูกน้องขนาดขนาดรถเขามีสองคันเขายังเอามาคันเดียวเลย
เอ้ยทำไมไม่เอามาอีกคันหนึ่งล่ะ ไม่เอามาอีกคันหนึ่งให้
เยอะแยะเลยเนี่ยแค่กองไว้เนี่ย
ฮะ นี่แหละดินเยอะแยะเลยครับ
ถ้าเรา
จากมุมนี้ไปมุมนี้
กองไว้อ่ะมันก็ทางมันเล็กอยู่อ่ะแต่ต้นไม้ก็เต็มแล้วเนี่ย
แล้วทำไงอ่ะ
ตัดดินลงไป
หาที่ลงใช่ไหม มันไม่มีที่ลงเราทำไงเนาะ
ห้าสิบเที่ยวตอนนี้
อยู่ไหน
นี่อยู่ในบ้านเนี่ย
วิ่งคันเดียวนะ
มีคันเดียว
เฮ้ยก็ขอวิ่งด้วยวะอีกคันหนึ่ง
ขอจะกินแล้วเนาะ
ฮะ
ขอจะกินเอา
ไม่กล้าขอหรอก
ไม่ ผมผมเคยได้วิ่งว่าผมไม่ใช่เจ้าของรถเนาะ
ต้อง ฮะ
ผมกับผมเคยได้วิ่งผมไม่ใช่เจ้าของรถ
ไม่ใช่เจ้าของรถ ต้องขอเสียตินครับ แต่เราไม่ขอเราไม่กล้าขอ
อะไร
โอ้อันนี้ก็ได้ไกลด้วยนี่โอ้น้ำเอ้ยชาวบ้านไปไหนหมดอ่ะ
ฝนตกกับคนคนเพิ่งหยุดเนี่ย
ว้า
ใช่
อะไรคันนี้มาจากไหน
เขามาขโมยทราย
ว้าไปแล้วบ่
ตัวได้หลายเที่ยวแล้ว
โอ้หัวหน้าจรวยครับ
เขามาเฉพาะทราย
เนี่ยต้องรอเนี่ยเห็นไหม
นี่ไงผมต้อง
เอาหกล้อมาอีกคันไป
รอวะ
เอา เอามาไม่มีที่เทแล้ว เดี๋ยวเราต้องหาที่ดำก่อน ใครเที่ยวเท่าไหร่ไม่รู้
พวก เทในสวนปลูกของอะไรเงี้ย มันก็ถึงถมสระถมอะไรเนี่ย
มันมีที่เทไหม ถ้ามีที่เทน่ามาเอาอีกด้วยเนาะ
ก็รถผมมันรายวันด้วยเนี่ย
อะไร
รายวันมันหยุดไม่ได้เลย
บ่
ทำต่อเรื่อง
เอารถเสร็จตินมีสองคันไม่ใช่บ่ โอ้อันนี้โทรมาแล้วครับ มีคนโทรมาแล้ว เขาวิ่งคันเดียว
ฮัลโหล ฮัลโหล
เอา ฝนตกครับ วันนี้ ตั้งแต่เช้าเพิ่งหยุดตก แล้วก็ จานออสก็ขุด ใส่รถดำครับส่วนฝั่งนู้นนะ เจ้าแคท หัวหน้าโจยครับมาแจมด้วย เอาคงคุยมาวิ่งคนเดียวตักคนเดียวเดี๋ยวไปดูเขา เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน เราไม่มีที่ลง รู้จะลงตรงไหน แต่ดินแบบนี้เอาไปปลูกของโอเคนะ อาจารย์ออสต้องรอ
อะไร รับปริมา
อันนี้เข้าวันที่สามแล้วครับน่าจะ เป็นอาทิตย์ละยังไม่ถึงไม่ยังไม่ถึงหนึ่งกิโลเลยได้นี่เนาะ อันเนี้ยจากนี้มาเนี่ยยังไม่ถึงหนึ่งกิโลทั้งหมดมันสามกิโลเมตรครับ อันนี้สามวันแล้วยังไม่ถึงกิโลก็น่าจะ เก้าวัน สิบวัน <laughs> จานออสจะอยู่ตรงนี้เลย
ก็มันไม่มีชื่อเราเนี่ยมันไม่พอมันไม่มีชื่อแน่
อ่ะเราคงคุยมาแล้วครับ <laughs> วิ่งคันเดียวแล้วก็ตักคันเดียวครับ วิ่งไปด้วยตักไปด้วยแล้วก็ไปดำด้วยโอ้หัวหน้าโจยเจ้านี่ สรรทำสรรหาจริงๆเลย โอ้โห โอ้เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โจย กระจายเลยครับ เดี๋ยวตามหัวหน้าโจยไปก่อน ไปเจอสายโหดก่อน ว่าเป็นยังไง ขอวิ่งด้วยได้ไหม แต่ต้องตักปินนะ นี่ครับเราก็เดินทางมาถึงหัวหน้าโจยแล้ว แคทสาม ศูนย์ห้า ซี อาร์ ครับ มาช่วยงาน เสียตินครับ เอาแต่ทรายอย่างเดียวเลยเจ้านี้ เดี๋ยวมาดูเขาขุด อู้ ทรายล้วนๆ ได้กี่เที่ยวแล้วยังไม่รู้เลย จากนี้ไปทรายทั้งนั้นเลยครับ รถเป็นอะไรจ้ะ เดี๋ยวไปดูหัวหน้าจอยกันรถเป็นอะไร โอ้ เจ้านี่สุดยอดจริงเลย รถสองคันขับคันเดียวครับทั้งแมคโครทั้งหกล้อ เดี๋ยวมาดูเขาก่อนว่าเขา มีปัญหาอะไรกับหกล้อ ใส่เกียร์ไม่ได้ หรือยังไง ต้องให้หกล้อดำกรีนมาช่วยไหม <laughs> มามาได้ต้องขับอ่าแมคโครเป็นนะเพราะว่า นี่ครับเราเดินทางมาถึงหัวหน้าจร๊ยแล้ว เป็นไรอ่ะ ชอลิก ชอลิกแปลว่าลมรั่ว และใส่เกียร์ไม่ได้ อันนี้ใช้ระบบลมครับ รั่วตรงไหน <laughs>
ลมมันหัว
ลมมันหัว ลมมันรั่วรั่วตรงไหน
นี่คือคือ
ไหน อ๋อ แป๊บ แป๊บรั่ว เอ้ยเอาหกล้อดำกรีนมาไหม <laughs> อันนี้เอาไปเก็บก่อนมันรั่ว ไม่อยู่หรอกเอาผ้าอุดไว้ ถ้าลมรั่วคือเหยียบคลัตช์ใส่เกียร์ไม่ได้นะ ใส่ได้แต่ลำบากต้อง ต้องฝืนครับ ยกดำก็ไม่ได้ ยิงดำก็ไม่ได้เพราะว่าลมมันรั่ว อันนี้น่าจะได้แล้วมั้ง <laughs> ไปเลยครับเดี๋ยวไปดูเขาขับไอ้ตัวเล็ก มาช่วยงานโทหนึ่งครับช่วยเอาดินออก สองคันแล้วตอนนี้แมคโคร ตามมาเลยครับ นี่ครับลงมาแล้วครับ
ตกเยอะ ไอ้โง่โนบาโม ลดราคาแล้วครับ
ลดราคาละ
เหลือเที่ยวละร้อยครับ
<laughs> โอ้ ดินแบบนี้ครับชาวบ้านชอบเลยแหละ ดินทราย อันนี้ เดี๋ยวมาดูจอมโหด เอาฟันปีศาจเล็กๆมาตัก ตักทรายอย่างเดียวครับ โอ้ ปกติต้องต้องใช้สองคนนะ อ่าดึงมาแล้วครับ เดี๋ยวเขาก็เกาะท้ายดึงมาครับ เห็นไหม เดี๋ยวมันตะเลิดมานะหัวหน้าโจ้เจ้าเนี่ย เขาจะใส่กีตาร์คู่ทรายตรงนี้สวยมากเลยครับ ปกติจะมีช่างเขียวช่างเขียวไม่ว่าง เขาแก่ใช้คุ้มเลยครับ คนเดียวครับสองสองคัน ทั้งแมคโครเดี๋ยวเขาก็ดับแล้วก็ไป ดับเครื่องแล้วก็ไปครับ โอ้ตักได้อุ้มมาก หัวหน้าโจ้ย เจ้านี่สุดยอดจริงๆเลย ฝีมือนะ ไม่ให้โดนปูนครับตรงนี้จะมีปูน เยอะครับประมาณ นั่นแหละ ห้าหกสิบเที่ยวแหละโอ้ โห นายโจ้ย รุนแรงเลยว่ะ <laughs> ยิ้มเลยแบบ อย่าอยู่ใกล้นะ อันตราย สะเดาครับต้นสะเดา กินได้ ยอดมันกินได้ กินกับน้ำพริกลวก สองฝีมือมาอยู่ด้วยกันครับฝั่งนู้นก็อาจารย์ออสฝั่งนี้ก็ หัวหน้าโจยครับแต่หัวหน้าโจยจะเล็กกว่า คันเล็กกว่า ดวลกันเลยครับ อันนี้ คันเดียวเอาคนเดียวขับสองคัน ฝั่งโน้น สองคนขับสองคัน ลุยอย่างเดียวเลยครับ หาดึงมาอีกแล้ว โอ้ เจ้าดิ ไม่ง้อใครครับ ไม่ง้อใครให้มาช่วยหรอก ขับคนเดียวนี่แหละ ถ้าแรงเพลงเข้ามาอย่างนี้ อู้ตรงนี้ทรายทั้งนั้นเลยครับ ทรายนะ ตักแข่งกับจานออสครับ อัดเต็มกล่องเลยลูกพี่ คันไหนก็เร็วครับตักได้เร็วมาก ช่วงนี้แค่ ตัวใหญ่ๆเฮ้ยเจ๊เจ๊ โอ้โห ใกล้ไม่ได้เลยนี่ โหดแท้เจ้า โอ้โคลนด้วยทรายด้วยครับในอนาคตก็จะเป็นทราย อันไหนที่ขวางหน้าขวางตาเขา จัดการเรียบเลยครับ อัดกล่องแน่นอน เพราะว่าต้องเอาให้คุ้ม โอ้สวยสวย ตรงนี้ ทรายสวยมาก เดี๋ยวจานออสก็ไล่เก็บทีหลังครับ อันนี้เอาแต่ดินออกให้เขา ให้มันเป็นร่องน้ำ เพราะว่าดินทับถม เจ็ดปีครับ จะทำการรื้อ ทำความสะอาดหนึ่งครั้ง น่าจะทำปีต่อปีนะพูดถึงปีเดียวมันก็ถมทับถมหมดแล้วครับ หรือว่างบเข้ามาอย่างนี้ โอ้อัดกล่องจริงๆเลย น่าโจย ทั้งวันครับวันนี้อยู่กับหัวหน้าโจยก็อยู่กับจานออส เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานครับแล้วก็หกล้อดำก็ไม่ได้ออกด้วย อันนี้ต้องขับเป็นเท่านั้นครับถึงจะมาอยู่กับหัวหน้าโจ้ยได้ เพราะว่าหัวหน้าโจ้ยไม่ว่าง มีอยู่สองคันขับคันเดียว แน่นอน โอ้ยเต็มแล้วลูกพี่ อัดกล่องเลยวะ อัดกล่องเลยวะ <laughs> รถจะไหลด้วยนี่ ได้ใส่เบรกมือไว้หรือเปล่าไม่รู้ โอ้ โคลนด้วย ทรายด้วย สลัดสลัด ใส่ ใส่ได้เยอะเหมือนกันครับ อันนี้ช่างเขียวจะขับประจำครับคันนี้ โอ้ยังไม่พออีก ใส่เยอะจริงๆเลย เดี๋ยวมาดูมุมนี้ครับ <laughs> เจ้ารกคงคุย อ่ะพอแล้วมั้ง อ่ะพอแล้วครับดับเครื่องเลย ทีนี้ก็ คนเดียวครับเหนื่อย อะไรครับ เรียบร้อยวันนี้ได้กี่เที่ยวละ สองเที่ยวป่ะ โอ้เจ็ดเที่ยว เออไปก่อนเดี๋ยวไปรอบหลังกัน โอ้โมโมไปเอาไปเดี๋ยวไปกับหัวหน้าจอยเลยงั้น เขาอยากให้ขึ้นด้วย โม แล้วว่าไปนะ มามาโอโมนี่มามาไม่ใช่ไป พูดผิดเฮ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้มีน้ำด้วยครับอ่ะ ไปเลย เดินทางไปกับหัวหน้าโจยครับ หนักมากคันนี้ นี่ครับเส้นทางฝนตก ถนนลื่นเฮ้ยเบาๆ โอ้ยดินนี้ประมาณร้อยกว่าเที่ยว นี่ครับจานออส
กายโจเลย
อุ้ย
นี่นะกายโจเลย
เจหลุด เออว่าจะมาเอาดินด้วยเนาะ
นะ
ว่าจะมาเอาดินด้วย
เลือดจ้านะ
ไม่มีที่เท เราได้เดินทางมาถึงบ้าน หัวหน้าโจ้ยเลยครับมีรถเกี่ยวเขาจอดไว้นี่เลย ก็ตากฝนไปเลยครับ หัวหน้าจร๊ย โอ้ได้เยอะแล้วครับ ทราย เปิดประตูมาแล้วครับ ลื่นนะตรงนี้ ถอยไปไกลไม่ได้ เห็นไหม ลื่นเลยครับ คนเดียว คนเดียวหัวหาย <laughs> ระวังลื่นนะ พอแล้วดำเลย เดี๋ยวตอนเย็นเขาก็ย้ายแมคโครมาครับ ทำการ ปีนขึ้นไปข้างบนครับ เอา เรียบร้อยแล้วครับ แต่ล้อใหญ่ๆไม่มีปัญหาครับไม่จมไม่ติดแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ